เรามาอยู่กับ deck ไฟคิงหนึ่งห้าเก้าห้ามาดูว่าข้างในมัน ให้อะไรเรามาบ้างนะ ก็ มาไล่ไป กับไฟคิงกันดีกว่า ใบแรกก็เป็นร่าง Xyz ของไฟคิงเนาะ rank แปด อ่ะแล้วก็ มี Extra Deck ตัวเดียวที่เป็น Xyz อ่ะต่อไปก็ไปเป็นฟิวชั่นของพวกแก๊ง อาซามิน่านะ มีอาซามิน่าตัวนี้ซีเวียอาซามิน่าลูเซียราโก อ่ะ monster เอ่อที่เป็นฟิวชั่นก็ประมาณนี้ แล้วก็จะให้ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นสามัญลิงก์มาเนาะอย่างเวอร์ฟีฟินันติกนะ rank สี่ ลิงก์สี่แล้วก็ซาฟาร์เบนเกตเรชิงฟินิกเอ่อตัวของฟควอชิปแอมโบรอส แล้วก็โพมิเทอุสปรินเซสนะ อ่ะมี ไอ พี Mascarena เอ่อ เอส พี Ritter Knight เอ่อฟาร์เมนเกตสไลด์วูฟ แล้วก็เป็นเอ่อตัวชาร์เมอร์ไฟนะ ก็จริงๆ ส่วนใหญ่ Extra Deck จะเป็นสามัญซะเยอะ โอเค ก็ monster ปกติก็จะให้มาเป็นอวาคิรินหนึ่งตัว ตัวของ การูโดฟิลิกซ์หนึ่งตัว แล้วก็ เอ่อไฟคิงอวตาร ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไฟคิง เอ่อ ตัวพระพิฆเนศตัว อุมนัสฟินิกซ์ตัวยักษ์สะ หนุมาน อ่าคุมเบิร์ก แล้วก็ฟินิกซ์เนาะโอเคไฟคิงก็จะมีประมาณนี้ก็น่าจะให้มาของใหม่มาครบอยู่ อ่ะ ต่อไปก็เป็น monster ที่เป็นส่วนส่วนเสริมละก็ให้ Snake Eye ตัวเฟมเบลมา Snake Eye Oak นะ Snake Eye นี่ก็ Snake Eye Ash อ่ะมอน Snake Eye ก็จะมีให้มาประมาณนี้ แล้วก็ ให้สามัญมาใบหนึ่งก็คือ Dog Bird อ๋อสองจริงๆสองใบเนาะก็เพราะว่า d เบสตาร์แบ็กวิดก็เป็น สามัญและใส่ไปได้กับทุก deck โอเค ก็ต่อมาก็เป็นบอนไฟ ไฟคิงเซงทูรี่เวทไฟคิง ไฟคิงสกายเบิร์นแล้วก็หมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของเสริมของพวกอาซามิน่านะอาซามิน่าใบนี้ เอ่อฟิวเอ่อซิเลตฟูลสปอยแล้วก็ฟิฟูลสปอยตัวฮันเดมอน ออริจินอลซินเทคสเน็กไอแล้วก็กับดัก ไฟคิง โอเค ก็ จริงๆ deck มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มัน ของมันใช้ซ้ำๆส่วนใหญ่ก็จะไปผสมกับ Snake Eye เขาก็เลยใส่ Snake Eye มาให้ด้วย ครับ ข้างในก็ประมาณนี้เลย เย่